หัวรับสั่งบอกว่าสร้างไม่ให้กัก ไม่ให้กักแต่ให้ชะลอ และปล่อยให้น้ำมันซึมมาเรื่อยๆ เพราะจำได้ว่ากรมชลประทานได้รายงานขึ้นมา ว่าสร้างไม่สำเร็จหรอกเพราะกักน้ำไม่ได้ เอาแค่เอาหินมาเรียงเรียง เอาดินมาโปะโปะเอาไม้ไผ่มาสอดสอดกัน พระองค์ท่านก็รับสั่งออกไปผมจำได้ส่งวิทยุไปบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยที่มันเก็บกักน้ำไม่ได้ เพราะ มีพระราชประสงค์ที่จะไม่เก็บกักน้ำอย่างนั้นนะครับเมื่อมันซึมออกมาอย่างนั้นดีแล้ว ตรงท่ามทางไหนมัน กักน้ำไว้เต็มที่ไม่สามารถจะซึมมาได้ก็ช่วยเจาะให้มันซึมด้วยนะครับเอาไม้ไผ่อะไรต่ออะไรไป SCG ก็ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องหลักเลยนะครับทำได้ภาคเหนือ ขึ้นมาจนกระทั่งมาถึงภาคกลางมาทางซีกตะวันออกนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะมีความสำคัญมากเพราะว่ามันไม่ใช่ป่าเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่น้ำเท่านั้นแหละมันไม่ใช่ลมมันไม่ใช่หูซ้ายทะลุหูขวา นึกว่าเป็นนามธรรมก็จะไม่ใช่ครับเป็นรูปธรรมเลยเพราะถ้าไม่มีน้ำดินน้ำลมไฟจะเป็นประเทศชาติได้ยังไง เนี่ยถกเถียงกับเขมรเนี่ยดินนิดเดียวเราก็ไม่ยอมเสียเลย ไม่งั้นจะมาทะเลาะกันทำไมใช่ไหมครับถ้าไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นประเทศชาติของเรา ชีวิตของเรา มันก็คือดินน้ำลมไฟและดินน้ำลมไฟนั้นเราใช้มาเยอะแล้วเมื่อกี้ผมเรียน ท่านรองผู้ว่าบอกว่าท่านรู้ไหม เวลานี้คน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกไม่มีอาหารกินเลย เพราะว่าเราใช้โลกไปเกินเหตุแล้วประชากรมันมากขึ้นมากขึ้นแต่จำนวนอาหารนั้นมันเพิ่มตามไม่ทัน แล้วโชคดีของประเทศเราแค่ไหนนะครับ เป็นประเทศที่ผลิตอาหาร อย่างมากมายก่ายกองจนก็จะไปขายคนอื่นเขา ถ้าเราไม่รักษาสภาพอย่างนั้นแล้วมันก็เป็นการไม่ฉลาดเท่าไหร่ ผมอยู่สภาพัฒน์เนี่ยอีกฟากหนึ่งของถนน คือคุณชลณัฐ SCG อยู่เป็นภาคอุตสาหกรรม มาทางซีกนี้ของถนนเกษตร มันแยกกันอยู่เหรอ คนภาคนี้ก็ต้องทำงานภาคโน้นไอ้คนภาคโน้นก็ต้องไปกินภาคนี้ มันของที่จะต้องอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน อยู่ร่วมกันไม่มีอะไรขัดกันเลย ทางภาคนู้นใช้ดินน้ำลมไฟอย่างไรทางภาคนี้ก็ใช้ดินลมไฟดินน้ำลมไฟเหมือนกัน เพราะการอยู่คู่กันการอยู่ร่วมกันต่างๆนั้นผมคิดว่ามันเป็นภาระสำคัญแต่อย่างอยู่ให้ยั่งยืนอย่างไรอันนั้นเป็นประเด็นที่เราต้องจัดการ ใน SCG เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ภาคนู้นอยู่ได้ภาคนี้ก็ต้องอยู่ได้ด้วย แล้วภาคนี้อยู่ได้ก็ทำให้ภาคนู้นอยู่ได้ด้วยมันไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวหรอกครับเชื่อผมเถอะ มันต้องพึ่งพากัน เมื่อพึ่งพาแล้วต้องพึ่งพาแบบยั่งยืนด้วยไม่ใช่ประโยชน์มันตกอยู่ ฟากถนนใดฟากถนนหนึ่ง เรื่องนี้ผมปรีวิตกตั้งแต่เป็นเลขาสภาพัฒน์แล้วผมหนีไม่พ้นหรอกต้องพยายามผูกโยงกันให้ได้ แล้ววันนี้ฟากนู้น ข้ามฟากมา ชักชวนเพื่อรักษาฟากนี้เพราะรู้ว่าถ้าฟากนี้ตายทางด้านนู้นตายด้วย เชียงใหม่ตายคนกรุงเทพตายด้วย ลืมไปเหรอว่าแม่น้ำเจ้าพระยามาจากไหน ก็มาจากทางเหนือถ้าแม่น้ำถ้าเชียงใหม่ตายทางเหนือตายทางใต้นั่นนี่ก็เสร็จแล้วครับภาคกลางก็จบด้วย ชีวิตผูกพันกันหมดครับประเทศชาตินั้นเป็นหนึ่ง และประเทศชาตินั้นอย่าลืมว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นตลอด การ ดำเนินการของพระองค์ท่านหกสิบกว่าปีที่ผ่านมานั้นไม่ได้ทรงทำอะไรเลยนอกจากรักษาดินน้ำลมไฟให้กับพวกเราจนกระทั่งไปถึงลูกหลานที่มาเต้นให้เราดูเมื่อกี้เนี่ย แล้วเราจะนั่งเฉยๆดูเหรอ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับจะต้องเอาสองมือน้อยๆของเราเนี่ยถ้าพร้อมอกพร้อมใจกันหกสิบกว่าล้านคู่นะครับ เดี๋ยวจะชักชวนกันให้หยิบก้อนหินคนละก้อนเลย วันนี้มา สองพัน คน สองพัน ก้อนแล้วนะครับถ้าแปลเป็นฝายเนี่ยออกมาเป็นหลายสิบฝายเลย เก็บน้ำมันไว้อย่าให้มันไปไหลไปทันทีชะลอมันไว้ อยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาท่านวางก้อนหินลงไปที่ฝายนั้น ขอให้อธิษฐานในใจว่าให้ก้อนหินก้อนนี้ต่อชีวิตเราตลอดไปจนกระทั่งไปถึงลูกหลานเราด้วย และเป็นระยะระยะกลับมาดูแลเขามาซ่อมแซมเขาเพื่อดูแลชีวิตเหมือนเราเอาตัวเราไปโรงพยาบาลฉันใดเราต้องกลับมาดูแลธรรมชาติ